โอ้มีตัวครับมีตัว เขาอยู่ครับพี่น้องครับ กำลังเขาครับ นี่ครับได้ประมาณสักสี่ห้าขีดครับ หอยเชอรี่หน่วยหนึ่ง โอ้ติดใหญ่มาใส่ไม้อยู่พี่น้อง แสดงว่าใหญ่ใส่ไม้นี่เขา ก็มาปีปลาครับ ปลากลางปลาบกมุ่ง ปลากุรามตัวนึงไปไทยตัวนึงครับ อะไรเนี่ยบ่คูดูกะ พ่อได้ ไปตลาดอยู่ที่นี่ ครับสวัสดีครับพี่น้องปองไปพวกหูคนครับเหมือนพยายามตุ่มปลาขาวคือเก่าแล้วครับ เที่ยวนี้ เกือบสิบมือพี่น้องจังได้มายาม ไปคุณตัดไม้ไผ่ ตักตอกสารตุ่มมาจะใส่เจ้าของครับ สารตุ่มบุคคลรอบมือจักสามสี่หลังก็จะใส่เดือนเจ็ดเดือนแปด ช่วงน้ำใหม่ๆครับ เพื่อบ่เสียเวลาครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับ ยามตุ่มปลาขาวหลังฝนตกนี่แต่เก่าบ่ได้ครับยามเที่ยวก้อนนี่ก็บ่ได้ ได้ปลาประมาณสามสี่โลครับ มื้อนี้เที่ยวนี้ก็ โดนเติบแล้วครับ ลูกนี้ง่ายมาใส่ไหมพี่น้อง เห็นว่ามันเป็นหาดทรายเป็นแปลนแต่ว่าบอนอื่นสิเป็นตมเบิด ตัวนี้สิเป็นหาดทรายเป็นแปลนพี่น้องก็ได้ลองใหญ่มาใส่เบิง ขี้เกี้ยงมีตัวบ่ ไปหาดทรายตื้นๆพี่น้อง โอ้มีตัวครับมีตัว เขาอยู่ครับพี่น้องครับ กำลังเขาครับ นี่ครับได้ประมาณสักสี่ห้าขีดครับ หอยเชอรี่หน่วยหนึ่ง โอ้ติดใหญ่มาใส่ไม้อยู่พี่น้อง แสดงว่าใหญ่ใส่ไม้นี่เขา ก็มาปีปลาครับ ปลากลางปลาบกมุ่ง ปลากุรามตัวนึงไปไทยตัวนึงครับ อะไรเนี่ยบ่คูดูกะ พ่อได้ ไปตลาดอยู่ที่นี่ เดี๋ยวไปง่าย มันต้องลุมมาใส่เกี่ยวนาครับ อยู่ที่สองพี่น้อง ตัวนี้ หมดง่ายครับ ยังอยู่คงเก่า โอ้บอ หาหกโตน้อยๆพี่น้อง เดี๋ยวนาเดี๋ยวใหญ่ไปใส่น้ำตัวมันเข่าครับ เดี๋ยวนี้ไว้นี้ก่อน ใส่กระบอนเก่าหลายกับปลา บ่มาเที่ยวมาเด่น เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆครับ อ่าเขาอยู่ครับ เขาอยู่เขาอยู่ ดูเดือกของเก่าของใหม่ครับ ดูเขาก็เขาอยู่ กำลังเขาครับพี่น้องหลังจากฝนตก ส่วนมากกับปลาบกมุ่งหน่อยแล้วครับ เป็นลูกนี่เสือก้อนเขาใส่ม่องตันหนามันครับบอกเขาพ่อโตพี่น้อง แต่เขากูม่องออกแล้วที่เขาบ่บัน อันนี้นี่ม่องขาดอยู่หนาอยู่ตอนนึง บนนะครับ อ่าเขาครับแต่บุ้ยม่องตันเขา สิบกว่าโตแล้วครับ ก้อนนั้นลูกนั้นเรามาใส่หม่องเรา ใส่อยู่สิบกูมือพี่น้องเลย ยามสองเขียว ไปเขียวละสองสามโล หวานข้าหมองคน ปลาบกเขา ใส่เป็นแบบใหญ่นี้ออกพี่น้อง ใหญ่ นี่ครับ ที่หาโต๊ะพี่น้อง ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่มันก็สามสี่ขีดเลยพี่น้อง แต่นี่มันไม่จะดูกปลาครับช่วงนี้จะดูกปลาตัวน้อยมันก็บ่ได้ บ่ได้น้ำหนักครับแต่ได้โตอยู่แต่บ่ได้น้ำหนัก นี่โตบ่ เราดินใต้แดงดีครับ แต่มีปลามีโตเขาบ่ มีสามตัวพี่น้อง สามตัวปลาสกางครับกับปลาสอย ใส่ไม้ตามปกติสีพ้นเขาสองเทือสองเทือสาม จังสีเขา
โอ้ยิงบ่ถือ
เอาว่าไปอีกแล้ว
ยิงเปล่าปวด
<laughs>
มือมันประมาณ
เออ อ่ะประมาณจังเอา
ประมาณนี้ ก็ถือ
อ่า
ถือกระถือ
อยู่รวมหลงคือเก่าบ่
ฮะ
อยู่รวมหลงผุนบ่
เออ เก่าคนละ
เออตัวใหญ่เติบบ่ล่ะ
ว่ามันถึงสามหัวน้อย
เออ
ต้องลูกเก่า
ครับพี่น้องปลาบูครับ ปลาบูเขาแล้วปลาน้อยบ่เขาพี่น้อง ล่ำถึง นี่ครับ สาเหตุที่ปลาบ่เขาครับลูกปลาชะโดหน่อยครับ ครับ หมุนครับ ครับพี่น้องครับต้นปลาขาวมานี่ ใหญ่แรงอยู่ครับพี่น้อง สองโลกว่าครับ ตุ่มซุ่มบริใหญ่บ่ค่อยเข้าพี่น้อง เดี๋ยวเตี๋ยวหนาใหญ่ไหม ตามพอได้กินก็พอได้กินอยู่พี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้ขายครับ ปลา ช่วงคลิปนี้ก็ ขออยู่ที่ไว้ซ้ำเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ยามตุ่มปลาขาวครับ หลังปีใหม่ ปลาก็บ่ค่อยเข้าแล้วครับ ช่วงนี้ผมเร่งสารตุ่มปลากดครับ ว่าจะใส่ย่ำช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปดช่วงน้ำมาใหม่พี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปลงเพียงซ้ำนี้ครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องเฮาจงอยู่ดีมีแห้งครับมีโศกมีไส้กันพระโอ้โหคนครับพี่น้องปีใหม่ โศกกันหมานกันครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ